สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรมือใหม่ครับผม เช้านี้เราก็จะมาติดตามดูทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็เป็นทุเรียนต้นที่ผมคลิปก่อน ผมได้นำดินมาโปะที่บริเวณโคนต้นนะครับ เพราะว่า ตรงรากพรอนนะครับรากพรอนมันโผล่ขึ้นมาเยอะเกินไปนะครับมันลอยเยอะผมก็เลยนำดินมาผสมแล้วก็โปะนะครับโปะที่โคนต้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของทุเรียน ที่ระบบรากเขาเดินรากเดินได้ดีเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เราเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ดูที่โคนต้นก่อนนะครับที่ผมได้นำดินมาโปะรอบก่อนนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็โผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าดินมันยุบนะครับฝนตกดินมันก็เลยยุบลงไปนะครับ แต่ก็ปล่อยเลยนะครับปล่อยอย่างนี้แหละนะครับเดี๋ยวมันก็อยู่นะครับเดี๋ยวดินก็อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็มาดูในเรื่องของ ระบบรากนะครับที่ว่าเดินดีเดินแบบไหนนะครับ ก็เพื่อนๆก็ดูที่ยอดนะครับ แสดงว่าระบบรากเดินดีแล้ว แต่ที่ดีกว่า เราจะมาสังเกตได้แบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูที่ยอดที่ออกมาใหม่นะครับเพื่อนๆนี่นะ ใบนะครับลักษณะใบเนี่ย ใบเขาจะมันวาว แล้วก็ ใหญ่ขึ้นนะครับมันจะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนะครับนี่ครับ แล้วก็ดูที่ยอดที่ออกมานะครับนี่ยอด จะประมาณนี้ครับใบแรกนะครับนี่ใบแรกตรงนี้นะครับนี่ ยอดที่แทงออกมา ก็ยาวอยู่นะครับ มันก็เป็นทุเรียนเล็กนะครับ นี่ครับ ยาวเนี่ย ใบโตขึ้นนะครับ มาดูที่ยอด ในเรื่องของยอดนะครับ รอบก่อนที่ผมก็คือ แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนก็คือเขาจะเป็นลักษณะเป็นข้อสั้นนะครับต้นนี้นะครับเป็นข้อสั้นๆนะครับเป็นยอดสั้นๆเป็นกิ่งทีๆยอดสั้นๆนี่ครับแต่ก่อน รอบนี้ดูเหมือนว่ายอดจะแทงขึ้นยาวนะครับ นี่ครับ ก็แสดงว่า ระบบราก อย่างลึกนะครับ หรือที่เราชอบเรียกกันก็คือรากแก้วนะครับลงไปเนี่ยแสดงว่ามันเดินได้ดีนะครับเดินได้ดีแล้วนะครับนี่ ดูเหมือนว่าจะพุ่งขึ้นนะครับเนี่ยพุ่งยาวนะครับนี่ เดี๋ยวมันงอๆอยู่เดี๋ยวมันก็ตรงนะครับเดี๋ยวก็ตรงขึ้นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่นะ เนี่ยดูใบข้างล่างนะครับเหมือนกันนะครับ เนี่ยใบโตนะครับเนี่ยใบโตเลยนะครับเนี่ย ดูใบมันนะครับเนี่ยกำลังจะมันนะครับนี่ นี่ครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับถ้าทุเรียนของเราเนี่ย ระบบรากเดินได้ดีเนี่ย ยอดเขาจะแทงยาวแล้วก็ใบล่าสุดเนี่ยเขาจะโตขึ้น ก็ถ้าเป็นใบที่เล็กๆนะครับแทงมาใหม่ๆเล็กๆเนี่ยแล้วก็ยอดสั้นๆเนี่ย มันก็เดินเหมือนกันนะครับระบบรากก็เดินเหมือนกันแต่มันอาจจะเดินไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ใบเล็กๆสั้นๆอย่างนี้นะครับ มันจะอาจจะเดินไม่ดี ตรงนี้ก็ กิ่งพันธุ์ก็ <laughs> นี่ครับ มันจะออกอย่างนี้นะครับ กิ่งพันธุ์ที่ผมซื้อมา แต่ฝั่งนี้ก็เริ่มออกมาเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็ออกมานานแล้วครับกิ่งนี้นี่ครับ ต่อไปฝั่งนี้มันก็เป็นกิ่งแรกนะครับนี่กิ่งแรกที่ออกมาฝั่งนี้กิ่งนี้ก็เป็นกิ่งที่สอง ระดับที่ ขึ้นมาจากผิวดินเนี่ยนะครับมันก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับตรงนี้ มันก็พอดีนะครับกิ่งฝั่งนี้ นะครับ ทุเรียนเนี่ยระยะเมตรหนึ่งเนี่ยมันก็ เป็นที่สวยงามเลยนะครับผมว่ามันสวยงามนะครับ แต่ระดับ ที่พอได้ก็คือ50เซน50เซนขึ้นมาเนี่ยนะครับกิ่งแรกเนี่ย50เซนขึ้นมาเนี่ย มัน จะพอดีอยู่นะครับแต่ว่าเม็ดหนึ่งมันจะโอเคกว่านะครับเม็ดหนึ่งได้นะครับ กิ่งข้างล่างเนี่ยมันก็ต่ำอยู่นะครับเนี่ยกิ่งแรกนะครับต่อไปผมก็อาจจะได้ตัดออกนะครับ ก็ขึ้นมาประมาณฟุตหนึ่งนะครับนี่มันอยู่ต่ำเกินไปนะครับ เราก็ต้องมาดู ระยะที่เขาโตขึ้นก่อนนะครับว่าเขาจะขยับขึ้นตามลำต้นไหมนะครับ ค่อยมาว่ากันในเรื่องของการตัดออกนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาติดตามดูตรงนี้นะครับทุเรียนชะนีนะครับตัวนี้สายพันธุ์ชะนีนะครับ ที่ผมทำคลิปไปคลิปก่อนนะครับนี่มีลำดินมาโปะที่โคนต้น ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ คนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ